เฮ้ยไม่แน่ใจ
ว่าหน้าจอแตกไปแล้วแหละ
ทีวีใส่มาเปล่าเนี่ยมันเบาๆ
เฮ้ยอย่าขาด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 
เพราะฉันจะแพ็คไปข้างในเลย
ไม่ดูชื่อ
เรียงต่อดีกว่าเดินทางไปเดินทางไกล
ซื้อต่อใครจะซื้อประมูล
เอาเฮ้ยจอเล็กเลย
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมันรุ่น16 นิ้วเหรอเนี่ย
หมู
แกะใหม่ดิแกะใหม่
เดี๋ยวก่อนพวกมึงเล่นอะไรกัน
ว่าแม่งไม่ใช่แล้ว
Thank you เพื่อนๆแต่ใครก็ไม่รู้แต่ thank you ไว้ก่อน
ตัวแดงเลย
โอ้ร้อน
โอ้ย
จอแตงอ่ะจอแตง
มีอะไรขาด
แตง
มีอะไรแตก
จอแตกได้32 นิ้ว
ทั้งหมดถ้าขาดเอาปักไอ้ปักไปไหนไอ้ปักอ่ะขาดตั้งหมู
สาย
ใส่มาไม่หมดอ่ะ ไกลๆมาแล้วไม่มีแล้วแหละครบ
เฮ้ยสวยว่ะข้างในจะสวยเลยเนี่ย
ใครมึงเตรียมงานมึงเป็นไก่คนเดียววะเนี่ย
ใครเตรียมงานไม่บอกเลย
อุปกรณ์ไม่ครบ
ไม่มีอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวกันไกลกันไกลสอน
ใครยืมอะไรกระเป๋าบ้าง
ไม่มีเลย
ใครเข้ากระเป๋ามาไปขอยืมไปขอยืม
ไม่ได้มัน
ไปยืมร้านกาแฟ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ใครให้ผอมาเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ย
ปกติใช้
โอ้ผอ
ปกติใช้
นานผอ
ผอมาจากบุรีรัมย์เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ผบ
ผบ
ผบเนี่ย
ผู้บัญชาการ
คือแม่บ้านเป็นพยาบาล คนหัวพยาบาล
อ่านอีกสุดท้ายแล้วผบ จัดการเลยเพราะว่าเหนื่อยมากเลย
เล็กบอก
เก่งเนาะสามารถเนาะ
จะเล่นเล็ก
โอ้ว่านึกว่าได้ทีวีไปบ้านเครื่องแล้ว
เราก็นึกว่าเป็นทีวีกลับบ้านดีใจดีใจ
ถึงว่า จ่ายตังค์ไป500แต่มันได้จอแบนขนาดนี้
เอาถ่ายรูป
ขอโทษนะกูขับดีนะ
เล็กไปไหมเล็กไปเปล่า
มาโพ
นี่มาจากไหนเนี่ย